สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่เกม Minecraft ซึ่งนี่อยู่ที่ Skyblock นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้อัดคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันเสียนะ ผมหลงกดออกนะครับ โอเค เรามีต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ผมก็ขุดได้พวกนี้มานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แล้วใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเค เนี่ยผมขุดตรงนี้นะ แล้วมันก็ drop นู่น drop นี่มา ได้ประมาณนี้นะ เนี่ย อันเนี้ย เห็นไหม อ๋อ นี่มีดอก flower ด้วยนะ ปลูกได้เหรอ มันต้องรอโตไหมเนี่ย โอเค อันนี้คือ moss block นะครับ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ มันทำงานกันยังไงเนี่ย อันนี้ moss block ใส่อันนี้เหรอ เอ้ย ผมไม่เป็นนะ โอเค อย่าเพิ่งยุ่งกับมันเลยแล้วกันนะ ก็แปรรูปไม้ก่อนนะครับ แล้วก็ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ วางไม่ได้ด้วย อ่ะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอเค งั้นต่อไปก็ทำที่ปั๊ม cobblestone ปกติเลยนะ อันนี้มีน้ำปุ๊บปุ๊บ น้ำ แล้วก็น้ำลง น้ำลงตรงไหนดี ตรงนี้นะครับ เอ้ย ตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะได้เหมือนกัน โอเค ปั๊บปั๊บ ได้ไหมอ่ะ มีเป็นตัวไอ้ซาลาแมนเดอร์ด้วยนะ วางไว้ตรงนี้นะ ก็ นั่น น้องตายแน่ๆเลยนะ เอื้อ <laughs> น้องดิ้นนะครับ คือด้วยความที่เป็นน้องเนี่ย โอเคนะครับ ก็ตายไปแล้วนะ <laughs> ผมรู้จะไปไหนดีนะครับ โอเค ก็ไปประมาณนี้นะ ซึ่งต้องมาดูก่อนว่าหลักการทำงานมันคืออะไรนะ ถ้ามันมีมอสอยู่บนแบบนี้แล้วปลูกนี้ได้ไหม ปลูกได้ด้วยนะครับ โอเค งั้นก็รอมันโตนะครับ แล้วปั๊มทำปูนไปเรื่อยๆนะ แต่เกาะมันก็เป็นปูนนะ โอเค มาต่อเมื่อกี้ผมก็ไปเอาหูฟังมาใส่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ปูนมา 13 แล้ว แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูก่อนนะ ซึ่งก็ปกตินะไม่มีสูตรค้าเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะ โอเค สแลบมานะผม ไอ้พวกนี้แล้วเราจะปลูกยังไงอ่ะ นี่ผมใช้ไม่เป็นนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ มันใช้การยังไงอ่ะ เอานี่ออก เอานี่ออก แล้วนี่คืออะไร น่าจะเป็นดินนะ ใช่ไหม โอ้ เป็นดินแปลกๆนะครับ ต้นมอสบอกมานะครับ แล้วก็ เอาตั้งไว้ใกล้น้ำมันจะเป็นอะไรไหม ลองดูนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ จะประมาณนี้แหละมั้ง นะเอา ลองต่อไปเกาะข้างๆดูนะครับ ปุ๊บ มันตัวนี้จะมีน้ำด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมีดินให้เราปลูกไหม <coughs> โอเคนะ โอเค ต่อไปเรื่อยๆครับผม เฮ้ย อีกนิดเดียวเอง เฮ้ย ฝั่งนั้นมีไม้นะครับ แล้วเราต่อมาถูกทางไหมเนี่ย เราต้องไปฝั่งนั้นสิ ใช่ งั้นผมขอปั๊มปูนก่อนนะครับผม ตึ๊บ โอเค งั้นเรามาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราต่อมาละ โอ้ย เข้าระวาหมดละ เข้าระวาหมดเลยครับท่านผู้ชม โอเค เรามาเกาะนี้ครับ ไม่รู้จะมีม็อบเกิดไหมนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ เป็นแซนเหรอ คืออะไร เราเข้าไปได้ไหมอ่ะ โอเค ตรงนี้ มันคือต้นไหน ต้นที่ว่าเราเหยียบแล้วมันจะอันนั้นนะครับ โอเค เราเอามันมาได้นะ โอเค แปลว่าเรา ปลูกอย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้วก็ให้มันโตไปนะครับ ขึ้นมา โอเค ตึ๊บ โอเค มี2เฟสนะครับ ไปก็ไปฝั่งเราได้มานะครับ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เอ้ย ปลูกนี้ได้ด้วย โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มีโบนมิลมาให้ด้วย ถ้าผมเอาใส่นี้มันจะเป็นอะไรไหม หนึ่ง สอง ปุ๊บ น่าไม่เป็นไร แต่มีเขียวๆขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยว ปั๊มปูนไปอีกเกาะหนึ่งก่อนนะครับผม ตึ๊ก ดูก่อนนะว่าถึงไหม ประมาณนี้นะครับ 22 จะถึงไหมเนี่ย โอเค บักเก็ตเรามี2 ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งของดินนะ มันมีต้นไม้นะครับ เดาๆนะ ปุ๊บ โอเค อีกนิดนึงนะครับ มาปั๊มต่อแล้วกัน ปุ๊บ โอเค โอเคผมไป ลองต่อไปดูนะ น่าจะถึงแล้วมั้ง เออ ถึงแล้วแหละ เอ๊ะ มันมีเศษละอองลอยๆเต็มครับ อ๋อ ตัวนี้มีมอสนะครับผม เพราะว่ามอสน่าจะใช้ปลูกพืชนะ ให้ผมว่า งั้น เราเอามอสมานะครับ เฮ้ย มีกล่อง โอ้โห เนี่ย อันนี้ผมยังใช้ไม่เป็นนะ เออ ใช้ไม่เป็นจริง ถ้าไปดูมาเพิ่มนะครับ เอ้ย มันคืออะไร อะไรตกไปเมื่อกี้ โอเค มีแผ่นมอสนะครับ อ๋อ น่าใช่กับการปลูกพืชอะไรแบบนี้นะ มันก็ต้องปลูกพืชอยู่แล้วสิ โอเคครับ เอ้ย ฝนตกด้วย เฮ้ย เดี๋ยวดอกไม้ โอ้ ตก ดอกไม้ตก งั้นเข้าละ โอเค มาแล้วผม ปุ๊บ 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 โอเค แล้วก็เอาดินมาด้วยนะ เรากลับบ้านเรา ปุ๊บ โอเค ฝนตกนี้มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผม เออ น่าจะใช้ประมาณนี้มั้ง แล้วก็ ใช่เหรอ บุกได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอเค งั้นเราจะเอามาอ้อยไปปลูกฝั่งนี้แล้วกันนะ อันนี้ผมว่าไม่ได้ใช้อะไรนะ หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันค้าอะไรได้บ้างนะ เฮ้ย อันนี้ก็ปลูกไม่ได้เนี่ย งานเข้าละ ปุ๊บ เดี๋ยวดูก่อนครับว่ามันค้าอะไรได้บ้างนะ อ๋อ มอสทางนี้ได้ด้วย แล้วมันแบบปลูกพืชอะไรพวกนี้ได้ไหมอะ ขุดออกมานี่นะครับ ไม่ได้ เดี๋ยว ตรงนี้ผมน่าจะต้องปลูกไปเลยนะ น่าใช้ปลูก โอเคนะครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะ นี่คืออะไร โอเค ต้องแบบ มันพรวนดินได้ไหม โอเคนะครับ นี่ต้องรอนะครับ ปุ๊บ ไม่ได้ อันนี้เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ โอ้โห โอเคนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้เนาะ แต่มันปลูกอันนี้ได้นะ ผมก็รู้นะว่ามันจะเป็นต้นไม้นะครับ น่าจะเป็นต้นไม้นะ อะไรประมาณนั้น มันฝรั่งก่อนละกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดีมันกลับคืนมา โอเคนะครับ ต้องรอไปก่อนนะ สำหรับ EP นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ บ๊ายบาย